Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? To be free, be away. Big breath that you can't fake. Once you've begun. Press my face to the back, all the pillars that stack, and hold up the sun. And hold up the sun.
สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถไถรุ่น L3408DT นะครับ รถขนาด 34 แรงขับเคลื่อน 4 ล้อ คันนี้เป็นตัวเปล่านะครับ แต่ภายนอกพื้นฐานเดิมๆรถคันนี้สวยนะครับ แล้วก็ พวกระบบการทำงานอะไรต่างๆก็ดีนะครับ เครื่องเกียร์อะไรก็ปกติ ก็จะมีเก็บสีเทาภายนอกนิดหน่อยนะครับ ยางหน้ายางหลังเป็นยางติดรถนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวาอันนี้สีเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์ต่างๆก็ยังอยู่ คันเกียร์ไม่มีดัดแปลงนะครับ เบาะหุ้มใหม่ แต่พื้นพักเท้ามีเก็บสีนะครับ ด้านท้ายก็จะมีเก็บสีเทานะครับ บางๆ ซีลล้อซ้ายขวาเจ้าของเดิมก็เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ตามอายุการใช้งาน เบาะเปลี่ยนใหม่ แต่พวกนี้เดิมๆนะครับ สีเดิม เครื่องก็เดิมนะครับ ไม่เคยทำไม่เคยแกะนะครับ คันนี้ตัวเปล่านะครับ ราคา 149,000 บาท รถสภาพดีนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่าย เครื่องปกตินะครับ ระบบเกียร์ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ เฟืองท้ายไม่หอนนะครับ คันนี้ถือว่าวิ่งเงียบเลยนะครับ นานๆแบบ L34 จะแบบ มีแบบวิ่ง แบบเกียร์ไฮเกียร์2เกียร์3แบบวิ่งเร็วๆอะไรเงี้ยแล้วแบบจะเงียบนี่น้อยมากเลยครับ ส่วนใหญ่จะมีเสียง แต่คันนี้ถือว่าเงียบแล้วก็ การขับขี่ ถือว่าดีเลยครับ เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกน้ำหนักพวงมาลัยอะไรต่างๆ คือความรู้สึกเวลาขับถือว่าดีเลยครับ ถึงแม้ว่ารถจะเก่าแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ อุปกรณ์จะใส่อะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อได้นะครับ บอกได้เพิ่มราคาขึ้นไป สนใจก็ เบอร์โทรนะครับ 0634539224 หรือ 0994945351 ขอบคุณครับ